สวัสดีครับพบกับผมพระรามห้านะครับ วันนี้ก็มีนัดหมายส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะตัวสปอร์ตนะคะ เป็น Next Gen Sport ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย clean clean เดิมๆนะครับ มาดูกันนะครับว่า ออกแบบอะไรบ้างนะครับ ใน รูปร่างหน้าตาแบบเดิมๆนะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ มีโลโก้ใหญ่นะครับคำว่า Ford นะครับ เป็นโลโก้ Ford แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีกาไฟนะครับ กันชนก็จะเป็นกาเป็นกาไฟเหมือนกันนะครับ เป็นสีเฉพาะของตัวท็อปนะครับ ตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ออกแบบเป็นตัว C นะครับ ส่องสว่างได้ไกลนะครับ ในยามกลางคืนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวทางซ้ายหรือทางทางขวาไฟจะหมอกก็จะติดตามไฟเลี้ยวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ล้อแม็กมานะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบขอบ สิบแปด นะครับ ตัวโช้คตัวนี้เป็นโช้ค monotube นะครับ กระจกมองข้างปรับและพับพับไฟฟ้านะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ส่วนฝาท้ายตรงนี้ก็เป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะครับ ยกขึ้นยกลงได้สะดวกสบายนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นตัว Next Gen Sport ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถเดิมๆแบบนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ อ่าของเราจะเป็นช่วยผ่อน สาม เดือนนะครับอ่าคำว่าช่วยผ่อนคือช่วยผ่อนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ถ้าขับฟรี เก้าสิบ วันก็คือเหมือนยืดอายุค่างวดแรกออกไปไม่ได้ช่วยผ่อนนะครับ แต่อันนี้คือบุ๋มช่วยผ่อนให้ สาม เดือนเลย เต็มๆเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากผ่อนปกติมีโปรโมชั่นที่เด็ดกว่านั้นนะคะ ฟรีทองคำหนึ่งบาทนะครับ ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะรับเป็นโปรทองหนึ่งบาท หรือช่วยผ่อน สาม เดือนก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงติดต่อบุ๋มมานะครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็ walk in นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก ครับ ขอบคุณครับ